ตลอดัดอโคโนิติก32นิ้วโลโกโคล้ค้างค้างอยู่จริงสิเลยเพื่อนมากกับค้างอยู่จริงสิเลยตลอดอันนี้กับแมนรุ่นมัน32นิ้ว,ว an lt 3215 นี่ก็บรรดาพอดต่างๆของเพนเคยก็ได้ไข่ออกมาก็สังเกตว,ว่าวาเครื่องนี้ก็ยังเป็นเครื่องใหม่ๆเพราะว่ายังบ่มีขี้ฝุ่นยังสะอาดงามตาดีบ่มีขี้ฝุ่นเลยอาการแบบนี้ค่อยว่าแม่น IC ซีเฟิร์มแวร์เมมโมรีมันล่มเฟิร์มแวร์ใน IC ซ mem ีเมมเมโมรีมันล่มก็ลังจากที่ว่าเจ้าของเครื่องเพื่นเอาอมาตั้งแต่หลายมือก่อนค่คยกาได้สร้างเอาไอ IC ไอซีเฟิร์มแวร์เมมโมรีตัวนี้มา นับเบื่อแล้วก็เมื่อนี้ก็เปนมือที่ห้าไอซีเฟิร์มแวร์เมมรีตัวนี้บมีขายอยู่ประเทศเราคอยการสร้างซื้อมาจากประเทศไทยแล้วมื่อนี้ก็ได้เครื่องมาแล้วก็เลยว่าสิมทษเอา i อซีตัวเก่าออกแล้วก็จะใส่ i อซีตัวใหม่ที่ว่ามีเฟิร์มแวของรุ่นมันเยบห้อย กานตอนการทอดแมันเอาตะกร้อลงใส่ก่อนแล้วค่อยก็จะใช้คอนจอดสองอันเพื่อความสะดวกในการทอดแล้วก็เพื่อความไวใส่คอนจอดสองอันนี้ออกแบบง่ายๆเลยไวก็ค่อยๆเคลียร์ออก เพราะว่ามันมีอ่ามีซีนิ่น้อยที่ว่าติดอยู่ถ้าบอละมัดระวังมันจะหลุดออก <c oughs> ก็จะสร้างปัญหาอีกหาเนียมาคีบ <c oughs> ก็เนวมาคีบออกอันนี้มันไอซีตัวเก่ามันค่อยๆสเปล่งขาไว้เปล่งขาไวใ้ให้มันงาม เพราะว่าถ้าใส่อ c ซีตัวใหม่แล้วมันบดได้ก็เอาตัวเก่าใส่ไว้ให้เพื่อนแปลว่าส่งอาการเก่าให้เพื่อนอันนี้ก็แมนไอซี IC ที่ว่าค่อยสั่งมาใส่กล้องบักใหญ่ สั่งมาจากประเทศไทยแต่ว่าโตมันแท้กับสีน,หน,หน้อยๆทำนี่แหละเป็นไอซีเมมโมรีก็ชิมแก้เบิ้งพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลย ก็ปาดกองออกเลยปลาดทิ่มก็ถือว่าแพ็กมาเน,น,น,นียนนาคักเนะแกงไม้มีเจียเจียไม่อย่าง่ะนี่มีแต่เจียไอซีอยู่ใส่ออไอซีเนบอยู่พี่ แมนเจียอย่างอันนี้แต่ว่าคอยกาสิบอานมันดกักคอยกาสิเกเอแตีไอซี IC. อันนี้แมนไอซี เฟิร <From S 2> ์มแวร์เฟิร์มแวร์อัคคนติกสามสองนิ้วก็เป็นไอซีเมมโมรี่ทีว่าเพิ่นบรรจุเฟิร์มแวร์ของเครื่องตัวนี้มาถ้าเป็นไอซีเปล่าจะใส่ไม่ได้จะต้องมีไอซีที่ว่ามีโปรแกรมมีเฟิร์มแวร์คักเนย จังคอยใส่ได้คอยกะสีลงมือจอดใส่เลยก็สิขคออนุญาตตัดภาพแล้วก็จะซูมภาพมาใกล้ๆตอนนี้ก็ซูมภาพมาใกล้ๆแล้วจะได้เห็นตอนจอด ก็เอาแนบเน้นไว้ค่อ,คอยๆแล้วก็จอดขามันพยายามจอดให้ขามันแนบกับพื้นเจ็บๆอีกครั้งหนึ่งก็คือกัน หลังจ,จากจอแล้วเฮียมห้อยก็เอาเกระดาษทิชชู่จุ่มทินเนอร์มาเสร็จอนามัยล่างเสร็จห้อยจอดให้มันสะอาดบอยมีคราบเปื้อนก็เอามือเส็จเลยเพราะว่าเนบเส็จมันบดสะอาดบดได้ใจจากนั้นเัาก็ประกอบแผ่น แล้วก็จำต่างๆเข้ามาแล้วก็เสียบเปิดลองเบ่งว่ามันจะได้บะตอนนี้เสียบแล้วมันยังบุหงต้องได้กดเปิดกดสแตนบายเปิดก่อนกดพาวเวอร์เปิดตอนนี้ก็เห็นว่าดอกเอดีอยู่ในฮูนดมันหงละก็จะยกจอขึ้นเบรงว่าโลโก้ยังข้างอยู่บะ ก็เห็นโลโก้ข้างเห็นมันเป็นคา่าเริ่มต้นแบบซื้อเครื่องใหม่ๆจากโรงงานเป็นภาษาอังกฤษเป็นคา่าเริ่มต้น่อยกาได้ประกอบแล้วก็ตั้งจอมันขึ้นมาแล้วก็เสีมาเปิดปับปับเพื่อตั้งคา่าเริ่มต้นให้มัน มันเป็ี่ยนภาษาอังกฤษก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหลังจากนั้นกับกดเริ่มต้นให้มันเห็นพอร์ตต่างๆก็ค่อยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยย่มห้อยแล้วก็ภาษาอังกฤษไม่เขียนว่าสตาร์ทแต่ว่าภาษาไทยไม่เขียนว่าเริ่มต้นหลังจากกดไปแล้วมันก็จะจูนหาพอร์ตตอนนี้มันจูนเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ค่อยกระตอตอกองจานเราเทียมใส่เทียมห้อยเพื่อที่จะเพื่อกรจะจให้มันเห็นภาพอันนี้มันกองจานที่ว่าค่อยตอใส่หลังจากมันจูนพอต,ต่างๆมาเ่มห้อยมันก็จะโซ่แบบนี้ค่อยๆจะกดเอาพอตเอวี AV เสียมโฮเอวีไว้ก็สังเกตเห็นว่ามันขึ้นภาพแล้วก็ถือว่าเหิมห้อยขึ้นภาพได้ปกติมีภาพมีเสียงก็สวยงาม ก็อขอลาท่านนี้ด้ยวยท่านผู้ชมเด